นะครับเปิดหยอดขึ้นมาเนเกบ้าหลุดขึ้นมาเนเกบ้าตวัดยิงเลย 1-0 นะครับโอ้โห ว่าวิ่งเร็วมากครับจังหวะนี้เหมือนจะออกครับว่าทันด้วยครับ
ใช่โอ้โหลูกนี้เนี่ยคือบอลตกแล้วพุ่งหนีตัวนะครับ โอ้โหแต่ว่า speed ดีมากที่สำคัญโอ้การรักษา balance ครับจัดระเบียบร่างกายดีมากครับเนเกบ้า โอ้สวยจริงๆครับประตูออกนำ 1-0 ของลำพูน
เต็มข้อเลยครับไม่มีใครขวางเลยครับจังหวะนี้
ก็กลายว่าปล่อยจังหวะบอลตกจนกระทั่ง หนีโอกาสเซฟของสมพรไปด้วยครับ ดูอีกทีครับวางบอลยาวจากแนวลึกเลยครับริมเส้นฝั่งซ้ายเข้ามาแล้วก็ดูจังหวะมั่นใจว่าควบตามบอลไปทันแล้ว บอลไม่ได้กระดอนหนีตัวแรงจนเกินไปครับปล่อยตก2จังหวะเพื่อให้หนีมุมในการเซฟของสมพรให้มากที่สุดครับแล้วเข้าขวานี่ยิงสวนทางเข้าไปเลย โอ้โหนิ่งมากครับระวังเท้ายอดเยี่ยมครับ <laughs> มีกาม่าเป็นโฟกัส <laughs> วิ่งเทอยู่
ใช่ โอ้ยอดเยี่ยมครับประตูนี้ต้องชมนะครับเนเกบ้าสุดจริงๆ
สวยมากครับชิงจังหวะเล่นบอลยาวจากกลางสนามถึง
ครับไหลมาอย่างเก็บได้อ้าวจับบอลก่อนจังหวะนี้ไหลทะลุช่องมาสวยอีกแล้วเนเกบ้าเปิดยัดเข้ามาตบทิ้งก่อนครับแล้วจะมีตัวซ้ำไม้จิ้มทิ้งไปก่อนเลยครับโอ้โห โอ้จังหวะขึ้นมาแต่ละครั้งนี่ลำพูน
โอ้ให้บอลกันมาสวยนะครับ เปิดยัดเข้ามาโดยที่ไม่มีใครโฉบเข้ามากดดันหน้าปากประตูนะครับ เพราะว่าบาติสต้านั้นก็เป็นคนตัดออกไปเล่นเองนะครับไม่มีตัวสอดมาแทน
ครับ บอลมาติดกับวิกเตอร์ เอาวรชิตซัดเลยโอ้ยไปไหนไม่รู้ครับไปไกลมาก
วันนี้แทบไม่มีบทบาทกับเกมรุกเลยนะครับวรชิต ได้จังหวะบอลเข้าทางขอลองลุ้นจบเองหน่อยครับ จังหวะบอลเข้าทางพอดีครับตกใส่มองลวินเข้ามาแล้วก็ ยิงโดยไม่ต้องแต่ง
แล้วจบครึ่งแรกครับลำพูนวอริเออร์ก็ออกนำการท่าเรือไปก่อนครับ1-0ครับ
ก็เป็นเกมที่โอกาสไม่ได้มากนักทั้งสองทีมนะครับสุดท้ายนี่ก็เป็น เกมรุกของลำพูนที่ ทำงานได้ดีกว่านะครับ ได้ประตูออกนำจาก
ไม่ได้ออสมัน ยิงเลยโอ้โหบอลเหินข้ามคานไปครับตรงนี้
เปิดฉากทักทายลุ้นจังหวะจบสกอร์ก่อนนะครับในช่วงต้นครึ่งหลังของเจ้าถิ่นลำพูน โด่งไปเยอะครับ
นาที ไปเนเกบ้า ไหลมาครับมาโฉบแล้วออสบันตวัดเข้ามาแล้วชาร์จไม่โดนโอ้โหยังเคลียร์ได้สุพนันแถว2ยิงสวนข้ามคานไปเยอะครับมองลุอินโอจังหวะบาติสต้า
โอ้โห ชาร์จเข้ามาน่ากลัวมากครับ แทงจังหวะต่อเนื่องมาสวยครับจังหวะของ เจ้าถิ่นนะครับเป็นออสมันครับที่ได้ ปาดเข้าในมาแล้วครับในโหพื้นที่อันตรายสุดๆครับในกรอบ6หลาแล้ว
เกมยังไม่หยุด ขึ้นมาครับ เปิดหักเข้ามาอ้าวมีโอกาสแล้วได้ยิงแล้วโอ้โห
โอ้โห
ข้ามคานครับเต็มข้อเลยเหมือนกันธีรศักดิ์
โอ้บอลพุ่งน่ากลัวมากครับวันนี้ธีรศักดิ์นี่เพิ่งจะหาโอกาสจบสกอร์เน้นๆได้ตรงจังหวะนี้นะครับ ต้องถอยมาเล่นวงนอกนิดนึง ถอยมาหาตำแหน่งดีครับถอยมารับบอลหาที่ว่างเจอหน้ากรอบเขตโทษแล้ว ก็โดยระยะห่างนิดนึงครับต้องอัดมาเน้นน้ำหนักหน่อยครับกลายเป็นว่าคุมทางไม่อยู่ครับโด่งไปหน่อยเดียว
มาครับที่บดินทร์โยกดีป่ะ เจอนาทีครับบดินทร์นาทีเอาบอลมาได้ เอาครับนาทีมองแล้วไหลทะลุขึ้นมากวาดไปได้ก่อนครับโอ้ทีเดียวซาวี่แม่
โอ้โหนี่เพราะด้วยความเร็วของอาร์ทาวีด้วยครับลูกนี้ก็เลยถึงครับ เป็นคนอื่นนี่ไม่แน่เหมือนกัน
เอาครับขึ้นมา เปิดหักเข้ามาแล้วตรงนี้โอ้โหข้ามบอลจับมาถึงบดินทร์ซัดตรงนี้ติดบล็อก
โอ้โห
มาดินอีกทีหนึ่งติดบล็อกอีกครับ2 ครั้งเลยโอ้โหแล้วดูลำพูนสวนครับ มา ไหลกลับมาครับมานี่เนเกบ้าแหวกไปเองไปเองเนเกบ้าเปิดแล้วก็ชาร์จไม่โดนอีกแล้วโอ้โหฟิลิเป้ไอ้นั่นของ
โอ้โห
ว่าบาติสต้าครับ
อุ้ยสองทีครับที่มีโอกาสพุ่งเข้าหาบอลแบบนี้แต่ว่าไม่โดนบอลทั้งสองครั้งเลยครับ กับระยะที่เผาขนทั้งสองรอบโอ้รอบนี้ก็จดจ่อหน้าปากประตูมากๆครับ โอ้โหเปิดดีครับ มาเปิดได้ระยะที่ เป็นจุด กึ่งกลางระหว่างผู้รักษาประตูกับกองหลังท่าเรือพอดี
เปิดข้ามมา ครับจับบอลได้ในเกบ้ากระชากจิ้มมาลูกนี้บาติสต้าเลือกยิง 2-0 ว่าไม่มีธงด้วยครับโอ้โห เอาจนได้บาติสต้า
คราวนี้ไม่ต้องพุ่งเข้าหาบอลแล้วนะครับ เป็นจังหวะที่ได้จบง่ายหน่อย ท่าเยอะจริง <laughs> โอ้โหในช่วงที่ฝั่งลำพูนก็อึดอัดไม่น้อยเหมือนกันนะครับ เกมของท่าเรือกำลังมาครับแล้วก็พวกเขาก็เสียโอกาสในการจะเล่น ลุ้นจบสกอร์ในลูกโต้กลับไปหลายที ทิ้งมาที่เนเกบ้าก่อนนะครับตัวขึ้นเกมหลัก เดี่ยวๆกับทศพลโอ้โหอยู่ในลายพอดีเป๊ะเลย มาตัวต่ำสุดของท่าเรือก็คือทศพลนะครับ ขออภัยครับเป็นอาสนาวีครับ อาสนาวีที่โดนโยกแล้วก็ยิ่งถอยไปเรื่อยๆทำให้จังหวะเติมขึ้นมาของ ทางบาติสต้านี่ก็ได้จบง่ายๆไปเลย โอ้โหให้บอลมา perfect จริงๆนะครับคน assist อย่างเนเกบ้า นาที69ครับ
นะครับเปิดหยอดขึ้นมาเนเกบ้าหลุดขึ้นมาเนเกบ้าตวัดยิงเลย 1-0 เลยครับโอ้โห ว่าวิ่งเร็วมากครับจังหวะนี้เหมือนจะออกครับว่าทันด้วยครับ
ใช่โอ้โหลูกนี้เนี่ยคือบอลตกแล้วพุ่งหนีตัวนะครับ โอ้โหแต่ว่า speed ดีมากที่สำคัญโอ้การรักษา balance ครับจัดระเบียบร่างกายดีมากครับเนเกบ้า โอ้สวยจริงๆครับประตูออกนำ 1-0 ของลำพูน
เต็มข้อเลยครับไม่มีใครขวางเลยครับจังหวะนี้
ก็กลายว่าปล่อยจังหวะบอลตกจนกระทั่ง หนีโอกาสเซฟของสมพรไปด้วยครับ ดูอีกทีครับวางบอลยาวจากแนวลึกเลยครับริมเส้นฝั่งซ้ายเข้ามาแล้วก็ดูจังหวะมั่นใจว่าควบตามบอลไปทันแล้ว บอลไม่ได้กระดอนหนีตัวแรงจนเกินไปครับปล่อยตก2จังหวะเพื่อให้หนีมุมในการเซฟของสมพรได้มากที่สุดครับแล้วเข้าขวานี่ยิงสวนทางเข้าไปเลย โอ้โหนิ่งมากครับระวังเท้ายอดเยี่ยมครับ <laughs> มีกาม่าเป็นโฟกัส <laughs> วิ่งเทอยู่
ใช่ โอ้ยอดเยี่ยมครับประตูนี้ต้องชมนะครับเนเกบ้าสุดจริงๆ
สวยมากครับชิงจังหวะเล่นบอลยาวจากกลางสนามถึง